และที่สำคัญ <laughs> ดูตรงนี้อะไรเนี่ย ปานใช่ไหมเนี่ย <laughs> นี่คือ สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูการเปรียบเทียบระหว่างรูปโปรโมทหรือว่ารูป artwork นะฮะที่ออกมาโปรโมทแบบสวยๆเท่ๆเลยนะปะทะกันกับสิ่งที่มีอยู่ในเกมนะฮะ <laughs> CJ ดูดิมันต่างกันเยอะมากเลยนะก็มีหลายตัวละครเลยนะฮะเกือบ 20 ตัวเลยนะในเกม GTA san ในคลิปเดียวนะคลิปนี้ก็ขอเบาๆนะเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบชิลๆนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะส่วนใครที่ชอบรูปไหนนะก็สามารถเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้เดี๋ยวจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนเลยนะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันนะครับก็ในคลิปนี้เราก็ขอบคุณทางเพจ GTA FC Club BR นะสำหรับเพจนี้ครับเป็นเพจจากโปรตุเกสเลยทีเดียวเชียวนะฮะมาไกลนะฮะมาดูกันเลยแล้วกันครับตัวละครตัวแรกก็คือ CJ นั่นเองนะฮะภาพโปรโมทกับในเกมนะ CJ ก็เปลี่ยนเสื้อใหม่นะฮะจากเสื้อเชิ้ตนะฮะกลายเป็นเสื้อกล้ามนะแต่สิ่งที่ผมเห็นอย่างหนึ่งก็คือดูเหมือนว่าในเสื้อเชิ้ตนะฮะด้านในนะฮะ CJ อาจจะใส่เสื้อกล้ามจริงๆก็ได้นะฮะตรงนี้น่าจะเป็นเสื้อกล้ามด้านในนะแสดงว่า CJ แค่ถอดเสื้อข้างนอกออกเท่านั้นนะฮะก็เลยเหลือแค่เสื้อกล้ามเท่านั้นนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตแบบนี้อาจจะไม่เป็นตำนานก็เป็นได้เนาะส่วนหน้าตาอะไรต่างๆเหมือนหมดเลยนะฮะนี่กางเกงก็ยังเหมือนส่วนตัวละครตัวต่อไปครับก็จะเป็นเดนิสโรบินสันนะฮะตัวละครที่ CJ ไปออกเดทด้วยนะฮะแต่ดูเหมือนว่าเธอจะ แตกต่างไปเยอะมากเลยนะฮะเกือบจำไม่ได้นะเนี่ยถ้าไม่เห็นเสื้อของเธอนะ88 <laughs> ทำไมมันยาวกว่าตัวจริงเนี่ยแล้วก็ดูเหมือนว่าเสื้อของเธอมันจะฮิปฮอปมากเกินไปแล้วเนี่ย ฮิปฮอปมาก แล้วก็อ่ะผ้าโพกหัวนี่ก็ได้อยู่นะแต่ว่าคนละลายนะแต่ดูเหมือนว่าเธอจะหน้าจืดลงนิดนึงนะ <laughs> ตัวละครตัวต่อไปก็ OG สายเขียวนี่ OG สายเขียวนะฮะถ้าพูดถึงเรื่องภารกิจนะต้องหา OG เลยเรื่องเกี่ยวกับสายเขียวนั่นเองนะฮะ <laughs> OG ทำไมหน้าตาของนายนี่มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะเนี่ย OG นายไปถอดเสื้อตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทำไมไม่ใส่เสื้อไว้อยากโชว์ลายสักใช่ไหมเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นว่าเป็น OG นะฮะก็คือสร้อยทองตรงคอนี่เนี่ยนะฮะอุ้ยฮิปฮอปมันต้องเป็นแบบนี้ กี่บาทวะเนี่ย น่าจะประมาณสัก10 บาทเลยเนี่ยถ้าเป็นทองจริงนะฮะแล้วก็ OG นะฮะใส่หมวกไหมพรมซะงั้นเชียวนะฮะจากหมวกแบบเท่ๆเหมือนฮิปฮอปนะแล้วก็ถอดแว่นออกด้วยและที่สำคัญครับโกนหนวดด้วยนะฮะ คุณฟ้าช่วยก็ติ๋มเลยทีเดียวเชียวนะสำหรับรูปของ OG นะฮะ ตัวละครตัวต่อไปครับนี่เบนนิต้าครับเบนนิต้าตัวละครตัวนี้เป็นโสเภณีนะฮะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ดังมากๆเลยนะฮะแต่ว่า ในเกมนี่ทำไมเขา drop เธอเยอะมากเลยผมกดอะไรดีเนี่ยกดหัวใจให้กันนะ <laughs> กดให้ทุกตัวเลย ก็คือเบนิต้าทำไมเธอเปลี่ยนแปลงไปเยอะขนาดนี้เนี่ยทรงผมของเธอก็เปลี่ยนไป และที่สำคัญครับโอ้โห เสื้อของเธอนี่มันตั้งต่างกันเหลือเกินและที่สำคัญ <laughs> ดูตรงนี้อะไรเนี่ย ปานใช่ไหมเนี่ย <laughs> นี่คือปานหรือเปล่าแต่ดูเนี่ยโอ้โหคุณมาช่วยสักลายให้ลายสักของเธอนะมันต่างกันแบบเยอะมากๆเลยนะฮะเบนิต้าเนี่ย น่าเศร้าอย่างเลยนะ <laughs> ตัวละครตัวต่อไปครับคาทาลิน่านี่สำหรับคาทาลิน่าครับหลายคนครับอาจจะจำคาทาลิน่าในเกม GTA ภาค 3 ได้นะก็คือถ้าเรานับจากไทม์ไลน์จริงๆนะเกม GTA ภาคแซนนะจะเป็นไทม์ไลน์ที่มาก่อน GTA ภาค 3 นะเพราะว่า GTA ภาคแซนนะฮะก็คือจะมีฉากที่คาทาลิน่าแล้วก็โค้ดนะครับไปแข่งรถแล้วก็ทำให้เสียอู่ไปนะก็เกิดจาก GTA ภาคแซนเนาะก่อนจะไปภาค 3 ก็คือมันเกิดก่อนนะแล้วคาทาลิน่าในภาคนี้เธอก็จะยังไม่ค่อยที่จะมี skill ในการปล้นอะไรต่างๆเท่าไหร่นั่นเองนะฮะนี่เธอยังไม่เทพนั่นเองนะแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะฮะโอ้โหคุณฟ้าช่วยผมเนี่ยดูเหมือนว่าเธอจะไม่ผมยาวแล้วนะและที่สำคัญสร้อยคอของเธอหายไปไหนแล้วก็ลายสักในคอเธอก็หายไปด้วยและที่สำคัญครับแล้วก็ลายสักตรง ท้องของเธอก็หายไปด้วยนะคาทาลิน่านี่ ไม่บอกนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเป็นเธอ นี่ตัวละครตัวต่อไปครับตัวละครตัวนี้ผมคิดว่า มันน่าจะคล้ายมากที่สุดแล้วนะฮะนี่ไรเดอร์ของเราเองนะเหมือนเป๊ะเลยผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เหมือนที่สุดแล้วก็ว่าได้นะก็เหมือนทุกอย่างเลยนะแต่ว่า เหมือนจะตรงนี้จะหายไปเนาะนี่ไอลายสกรีนนะฮะซานแอนเดรียนี่ซานแอนเดรียนะฮะไอกระดุมนะในเสื้อหายไปด้วยนะฮะดูเหมือนว่า จะใส่คนละตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าใส่คนละยี่ห้อ <laughs> สำหรับตัวละครตัวต่อไปครับก็มา2เลยแล้วกันนะก็ซีซ่าแคนเดลจอห์นสันนะก็คือน้องของซีเจเลยทีเดียวเชียวนะผู้หญิงคนนี้นะฮะไปเป็นแฟนกับเจ้าซีซ่าหัวหน้าแก๊งนั่นเองนะฮะหัวหน้าแก๊งแก๊งหนึ่งเนาะ นี่ไงซีซ่านะฮะ โอ้โหดูดิต่างกันเยอะมากเลยนะเนี่ย <laughs> จะหัวเราะก็ไม่เป็นไรนะเนี่ยดูดิทำไมเธอนั่งแปลกๆวะเนี่ยแล้วก็ซีซ่าด้วย <laughs> ก็ต่างกันไปเยอะมากๆเลยนะตัวละครตัวต่อไปครับโอ้โหท่านเทพของเรา ท่านเทพตัวร้ายบิ๊กสโมกโอ้โหคุณบ้าช่วยโคตรเท่เลยทีเดียวเชียว บิ๊กสโมกนี่ก็เหมือนอยู่นะผมว่านะไม่มีอะไรแตกต่างนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น artwork หรือว่าภาพโปรโมทนะฮะบิ๊กสโมกจะใส่ชุดสีน้ำตาลเองนะและเหตุผลที่เขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะเพื่อจะให้มันกลมกลืนกับพวกแก๊งสวีทนั่นเองนะก็คือแก๊งนี้ก็ต้องใส่เสื้อสีเขียวให้หมดอะไรทำนองนั้นนะฮะดีเหมือนกันเนาะ CJ ไม่ได้ใส่เสื้อสีเขียวด้วยนะฮะ <laughs> ถ้างั้นไม่ตำนานแล้วนะตัวละครตัวต่อไปครับตัวร้ายอีกแล้วครับท่านเทมเพนนี้ เทมเพนนี้ทำไมเปลี่ยนไปเยอะจังเลยโอ้โหเสื้อของแกนะอันนี้น่าจะเป็นเสื้อตอนที่ซื้อมาใหม่นะฮะพอแกเอาไปซักแล้วนะก็เลยตกสีในรุ่นโปรโมทหรือเปล่า เสื้อตกสีชัดๆนะฮะถ้าสีดำมันตกสีมันจะกลายเป็นสีม่วงนะสังเกตดู ก็เปลี่ยนไปเยอะนะแต่ว่าถ้าเสื้อเป็นสีดำแบบนี้นะฮะมันน่าจะ 100% เลยเนาะเหมือนเป๊ะเลยนะตัวละครตัวต่อไปโอ้โหสายเขียวมาอีกแล้วครับท่านนี่ถ้าต้องการอะไรสมุนไพรนะต้องถามพี่แกทูนั่นเองนะฮะ <laughs> ทูสายเขียวโอ้โหดูตาของแกสิมันช่างเยิ้มเหลือเกินนะฮะ <laughs> แต่ดูในเกมมันเยิ้มกว่าอีกนะฮะโอ้โหตาหวานมากเลยทีเดียวเชียวนะสำหรับท่านทูของเรานะฮะและตัวละครตัวต่อไปครับโอ้โห หัวหน้าวูซิมูเจ้าพ่อคาสิโนนะฮะเจ้าพ่อคาสิโนตาบอดนะนี่เลยโอ้ยก็เหมือนอยู่นะแต่เขาบอกว่า <laughs> นี่ผมหาตรงนี้ว่ะมันชื่อวูซิมูใช่ปะแต่เขา <laughs> เขียนว่าบูซี่ <laughs> บูซี่ก็หมายความว่าคุณวูคนนี้นะอาจจะเป็นเกย์ก็ได้ทำนองนั้นนะก็คือถ้าเป็นภาพโปรโมทนะมันน่าเข้มมากเลยนะแต่ถ้าออกมาในเกมนะฮะมันช่างบูซี่เหลือเกินนะก็คือเหมือนเกย์อะไรทำนองนั้นแหละนะฮะ <laughs> ก็ได้นะดูดิคนตบมุกเต็มเลยนะฮะแต่อ่านไม่ออกนะมันเป็นภาษาโปรตุเกสเลยทีเดียวเชียวนี่สำหรับตัวละครตัวต่อไปครับพี่ชายแท้ๆของ CJ นะสวิตจอห์นสันนี่สวีทนะฮะก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ทำไมสวีทนี่ตาลอยอีกแล้วครับท่านตอนนี้แต่ว่าถ้าเป็นภาพโปรโมทของสวีทนะจะมี2แบบเลยนะจะมีทั้งสีดำแล้วก็เสื้อสีเขียวแบบซีดๆนะเขียวจางนะฮะนี่ก็เปลี่ยนใหม่กลายเป็นเขียวแบบนี้อันภาพที่2นะฮะสำหรับสวีทนะตัวละครตัวต่อไปโอ้โหทีโบน ทีโบนนะฮะเจ้าพ่อค้ายาแก้ไอทำนองนั้นแหละนะฮะ เขาก็ไฮเหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกว่ามันก็คล้ายอยู่นะแต่ดูเหมือนว่าเสื้อของแกนะฮะมันจะแปลกๆหน่อยนะแต่ก็ลายเดียวกันเนาะดูดินี่ลายเดียวกันเลยนะฮะแล้วก็หนวดของพี่แกทำไมเปลี่ยนไปวะเนี่ยดูดิหนวดแบบแว็กลงมานะตัวนี้ไม่แว็กนะ ก็ ต่างกันที่หนวดแล้วกันนะสำหรับตาลุงคนนี้นะฮะ นี่โอ้ยตัวละครตัวต่อไปทำไม <laughs> หน้าแบบเบอร์จังเลยเนี่ยโอ้โหคุณพาช่วยตัวละครตัวนี้ครับมีชื่อว่าเลนฟารีโอ้โหเลนฟารี เลนฟารีทำไมหน้าเอ๋ออย่างเดียวเนี่ยแต่ จุดสังเกตที่รู้ว่าเป็นแกนะก็คือนี่แหละ <laughs> เน็กไท <laughs> ก็ใช่เนาะแต่เน็กไทของแกนะฮะดูเหมือนว่าลายตรงนี้มันจะหายไปนะฮะแล้วก็ไฝด้วยไฝหายไป2เม็ดเลยนะฮะเหมือนจะมีนิดนึงแต่ไม่มีนะตัวละครตัวต่อไปครับก็จะเป็นช่างต่อเรือนั่นเองนะฮะเจสโลนะเจสโลนะฮะช่างซ่อมเรือนี่สำหรับภาพ artwork ออกมาดูดิมันโคตรเท่เลยทีเดียวเชียวนะฮะสำหรับ2คนนี้ตัวละครตัวแรกผมว่าผ่านนะแต่ว่าตัวละครตัวที่2ไม่ผ่านนะเนี่ย แล้วก็ตัวละครตัวต่อไปครับตัวร้ายอีกแล้วครับท่านนะ ตัวละครตัวนี้ครับชื่อโคตรเท่เลยนะฮะซาวาโตเร่รีโอเน่เฮ้ยรีโตเน่เฮ้ยรีโอเน่มันคุ้นๆนะรีโตเร่รีโตเน่แล้วกันนะเจ้าพ่อตัวร้ายนั่นเองนะฮะแต่ก็ได้อยู่นะดูดิเขาเก็บรายละเอียดดีนะตรงจอนตรงนี้นะฮะมันจะงอกๆอยู่นะตรงนี้ก็งอกเหมือนกันนะเขาทำคล้ายอยู่นะแต่ตรงนี้ แกทำไมมาใส่ไอ้นี่เฉยเลย <laughs> แต่ดูในตรงนี้เล็กๆนะมันก็เหมือนอยู่นะแต่ว่าสร้อยทองแกหายไปแล้วนะแสดงว่าเอาไปจำนะฮะอาจจะไม่มีตังค์ช่วงนี้ <laughs> ตัวละครตัวสุดท้ายในคลิปนี้แล้วครับเธอก็คือบาบาร่าหูยบาบาร่านายตำรวจหญิงทำไมเธอไม่แต่งชุดเต็มยศเล่าทำไมเธอถึงใส่ชุดสีแดงเท่านั้น <laughs> ว่าป่ะเนาะ ภาพ artwork ออกมาซะเท่เลยนะฮะดูดีมากแต่ว่าถ้าเป็นภาพนี้โอ้โหเหมือน drop กราฟิกลงแบบ low low double low เลยนะเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรต้องรอติดตามชมกันด้วยแล้วก็ถ้าใครชอบตัวละครตัวไหนก็เม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม